กดแล้ว
นี่มีรอยบุบรอยอะไรนะ
มันมี ยา มันไม่รู้จักรู้นะ มันไม่รู้จักรักเขาบอกมันมีแค่
เดี๋ยวนะ ไกลทะลุก่อน
ไปตลาดเช้าไปซื้อคนรักมา มันไม่รู้จักรัก
ใช่
แล้วไอ้กับข้าวทำ
กรรไกรอะคมมากเลย
อย่างนั้นนะ สองร้อยทำไปอย่างเดียว ก็กิน มันได้ อย่างเดียว
อ๋อ นี่ บับเบิ้ลอันนี้อีกชั้นหนึ่ง
อืม
มีตัวก็มีกัน ก็มี เพราะมันจะ
โอ้ยกรรไกร
อืมคัตเตอร์ไหม
ไม่ได้เรื่องเลยกรรไกร
ซื้อใหม่ดีกว่ามั้ง Shopee
นี่เป็นไง ARZOPA
อืม
จอไม่บุบนะ ไม่บุบ โอเคมา แกะกันเลยนี่สิบเจ็ดนิ้วเลยนี่ สิบเจ็ดจุดสาม
อืม
นิ้ว
ใช่กับคอมไหม
ว้าว เป็นไง จอใหญ่โตมโหระทึก โอ้ มีคู่มือให้ มีสายให้สามอัน
อืม
ไม่มีอะแดปเตอร์ นี้ test ก็ไม่ได้ดิก็ต้อง มันต้องต่อไฟ
ก็ดูคร่าวๆเฉย เดี๋ยวตัดต่ออันนี้สองไป
นี่ เป็นจอด้านนี่หว่า จอด้านนะ
อืม
ก็มีขาตั้งมีให้กลางมาอย่างนี้โอ้แข็งแรงอยู่ โอ้เป็นเหล็กนี่หว่า ขาเป็นเหล็ก ก็มีปุ่ม Type C สองอัน เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งอัน ปุ่มเปิดปิด เพิ่มเสียง มีลำโพงด้วยนี่ เพิ่มเสียงลดเสียง นี่ก็ โอ เอส ดี ก็คงเป็นตั้งค่าอะไร ข้างล่างก็ อันนี้เป็นปุ่ม ปุ่มยาง ด้านนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีลำโพง โอเค เยี่ยม
อ่า